เอาล่ะสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม NiSaster นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอนเออวิธีการทำเครื่องบินลำใหม่นะครับ ใน map War Tycoon นะฮะทุกคน โอเค ก็ก่อนจะไปดูนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับทุกคน โอเค ในวันนี้เราก็จะมาทำเครื่องบินลำนี้กันเลยนะฮะ เป็นเครื่องบินลำใหม่นะครับ F-18 Hornet นะฮะทุกคน เป็นเครื่องบินสัญชาติอเมริกาอีกแล้วนะฮะทุกคน โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะฮะทุกคน วิธีการทำนะฮะทุกคนให้เรานะฮะทำลายเรือนะฮะนี่เรือด้วยเครื่องบินนะครับลำไหนก็ได้นะฮะ เราจะใช้ลำไหนทำลายเรือก็ได้นะครับ เป็นเรือศัตรูนะฮะทุกคน ใช้เครื่องบินลำไหนก็ได้นะทำลายนะฮะให้ครบสี่สิบลำนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะฮะทุกคน โอเคทุกคนก่อนจะไปทำนะ ก็มาดูอันนี้ก่อนนะฮะ เป็นอัปเดตใหม่นะครับ เป็นเมนูใหม่นะสองเมนูเลยนะ เมนูแรกนะครับ เป็นสถิตินะฮะทุกคน เอาไว้เก็บนะครับ ว่าเราเอ่อเล่นกี่ชั่วโมงนะฮะ อันนี้เป็นเล่นกี่ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฆ่าไปกี่คนนะครับ ทุกคน ก็ผมฆ่าไปหนึ่งคนเอง <laughs> แล้วก็อันนี้ตายไปกี่ครั้งนะฮะ ก็จะเป็นรูปหัวกะโหลกเลยนะ อันนี้ก็เป็นการชุบเพื่อนนะฮะ ชุบไปกี่ครั้งแล้วนะ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ผมทำไปแล้วหนึ่งนะ เหมือนจะเป็นการทำลายโลกหรือเปล่า ผมไม่ ผมไม่รู้นะอันนี้ ผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะ ใครรู้บอกด้วยนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอาวุธที่ใช้ประจำนะ ว่าเราใช้กระบอกไหนนะ ผมก็ยังไม่ขึ้นนะ โอเค ก็อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ บอกคนในเซิร์ฟนะว่า เอ่อ ใครทำ ใครฆ่าไปกี่คนตายไปกี่ครั้งนะ ในนี้ก็จะมีบอกเลยนะ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะ กับสถิตินะฮะทุกคน แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เป็นการซ่อมนะครับ ปกติเราต้องเดินไปซ่อมนะ แต่มัน แต่ map War Tycoon เพิ่มไอ้นี้มานะ ให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะครับทุกคน ก็คือการซ่อมนะครับ ซ่อมหน้านี้เลยนะฮะ ไม่ต้องเดินไปไกลๆนะครับ ให้เสียเวลานะ ก็กดซ่อมตรงนี้เลยนะ เนี่ย นี่ง่ายๆนะฮะ ก็ได้แล้วนะครับทุกคน ถ้าตรงไหนพังก็ซ่อมตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ กับสองเมนูที่มากับอัปเดต F-18 Hornet นะฮะทุกคน เดี๋ยวเราไปทำเครื่องบิน F-18 กันเลยดีกว่านะครับทุกคน ผมแนะนำนะครับ ถ้าอยากทำ quest นี้นะฮะ ผมแนะนำให้ใช้เครื่องบินนะครับ เครื่องบินกึ่งเฮลิคอปเตอร์นะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรนะ อ่า ผมแนะนำให้ใช้ลำนี้นะฮะ เพราะว่าป้อมปืนสามารถหมุนได้นะครับ เครื่องบินลำอื่นไม่สามารถหมุนได้นะ นี่ เนี่ย เราสามารถควบคุมปืนได้นะครับทุกคน เห็นไหม ยิงแบบนี้ได้เลยนะ ไม่ต้องเอ่อขับตรงๆแล้วก็ยิงนะ ไม่ลำบากด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปทำภารกิจเลยนะ ทำไมลำนี้ไม่มีเสียงฮอนะ <laughs> ทำไมลำนี้ไม่มีเสียงฮอ เออ น่าจะ เอ่อ บั๊กมั้ง โอเค จอดเลยนะ โอเค อันนี้ผมก็ทำกับรหัสรองนะ อืม รหัสรองนะ ถ้าใครอยากทำง่ายๆก็ทำกับรหัสรอง หรือไม่ก็ขับ เจอเครื่อง เจอเรือก็ยิงได้เลยนะ ทุกลำนะทุกคน อะไรที่อยู่ในน้ำนี่คือยิงได้หมดนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอดู quest ผมกัน โอเค ทุกคน ผมเหลืออีกประมาณสองลำนะ ก็จะครบสี่สิบแล้วนะ โอเค ก็เสกนะฮะ เพื่อนเสกแล้วก็ยิงนะ นี่ยิงจากในเครื่องบินลำนี้เลยนะ อืม ใครยังไม่ทำลำนี้ก็ไปดูคลิปได้นะ อ่ะ ลำสุดท้ายละ นี่ทุกคนขึ้นแล้วนะฮะ F-18 Hornet นะฮะทุกคน เราก็กลับบ้านไปเลยนะ Reset หลัดลองนี้ก็ไม่จำเป็นละ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปดูเครื่องบินลำนั้นกันเลยดีกว่านะครับ โอเค มาถึงแล้ว เครื่องบิน F สิบแปด Hornet นะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญนะครับทุกคน โอเค ก็เหยียบเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ มาดูสเปคกันก่อนนะครับ สเปค F สิบแปด Hornet นะ เครื่องบินสัญชาติ ยู เอส เอ นะครับ โอเค เครื่องบินลำนี้นะครับ ติดป้อมปืนเป็น ยี่สิบ มม autocannon นะครับ แล้วก็มาพร้อมจรวดล็อกเป้า missile นะครับ สี่ลูกนะครับ แล้วก็ระเบิด bomb นะฮะ สี่ลูกเลยนะฮะทุกคน โอเค แล้วก็นี่คือของในการเสกนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดู view stat กันนะครับ view stat นะฮะ ลำนี้นั่งได้แค่หนึ่งคนนะฮะทุกคน โอเค แล้วก็ view stat นะฮะ speed นะครับ เร็วสูงสุดเลยนะทุกคน แล้วก็เลือดนะฮะสองนะครับ แล้วก็อำนาจการยิงนะครับ เต็มเลยนะฮะทุกคน โอเค ก็มีแค่เลือดนะครับที่ไม่ได้สุดนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามา spawn กันเลยนะฮะ อ่า นี่ เป็นไง รู้สึกว่าเท่นะทุกคน นี่มีลูกระเบิดนะฮะโอ้น่าจะหลายตันเลยนะ ใหญ่มาก อ่ะ ลูกระเบิด ฝั่งนี้สองลูก แล้วก็ missile หนึ่งลูกนะ อ๋อ อีกหนึ่งลูกอยู่ตรงนี้ สองลูกนะ ฝั่งละสอง อันนี้ก็ missile สองนะครับ แล้วก็ลูกระเบิดสองนะครับ แล้วก็เครื่องบินนะครับ ด้านหลังไอพ่นนะฮะ จะเป็นสองไอพ่นเลยนะ ประมาณนี้นะฮะ มีรูปผึ้งด้วยนะ น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของโลโก้อะไรสักอย่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามากระโดดขึ้นไปกัน จะไปดูข้างบน กระโดดไม่ถึงทุกคนลำนี้ ต้องกระโดดดีๆ โอเค เอ่อ ก็ประมาณนี้นะ มีรูด้วย ก็นั่งได้แค่หนึ่งคนนะ เดี๋ยวเราขึ้นกันเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาขับกันเลยนะครับทุกคน ก็ speed เหมือนเดิมเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูความแรงกันนะฮะ มาเช็คความแรงกันก่อน ชิบหายแล้วผมลืมปิด ผมลืมปิด เอ่อ ฝา เดี๋ยวเรามาดูความแรง speed กันนะ ก็จะอยู่ประมาณ สามร้อยเก้า นะครับ สามร้อยเก้า นะฮะ ความเร็วสูงสุด สามร้อยเก้า นะ อันนี้ผมเร่งสุดแล้วนะ แล้วโอเค ก็ความแรงประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูปืนกลกันก่อนนะครับ ก็จะเป็นปืนกล ยี่สิบ มอมอ อ่า ก็เป็นปืนระเบิดนะฮะทุกคน อ่า ยิงออกมาเป็นระเบิดเลย ก็รู้สึกว่าแรงอยู่พอสมควรนะ สองไอพ่นเลย โอเค เดี๋ยวผมจะยิงบ้านผมนะ จะกดหมด หมดแม็กเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอเลี้ยวกัน ขอกลับรถกัน ไม่ใช่รถดิ ขอกลับเครื่องบินกัน จะได้ยิงยาวๆ โอเค แล้วก็ลิงไปที่โล่บ้านผมนะ ซึ่งเป็นโล่ ซึ่งเป็นโล่เติมนะ ยิงเลย ยิงตั้งแต่ระยะนี้แหละ นี่ กดหมด หมดแม็กเลย เรียบร้อย โอเค คูลดาว โอเค ก็ประมาณนี้นะ เห็นไหม อืม เกือบครึ่งนะ เกือบครึ่งก็พอ น่าจะแรงพอสมควรนะ เดี๋ยวเรามาทิ้งระเบิดกันนะครับ สี่ลูกนะ สี่ลูก ระเบิดสี่ลูกนะฮะ จะแรงสักแค่ไหน โอเค ระเบิดพร้อมหย่อนนะฮะ สาม สอง หนึ่ง สี่ลูก อ่า นี่นะครับ โอเค ก็นี่นะฮะ ก็เกือบครึ่งนะฮะ กับปืนกลตะกี้นะ ก็ปืนกลน่าจะแรงกว่านะครับ จากตาผมที่ดู โอเค ต่อไปจรวดนะครับ จรวด จรวดก็จะเป็นจรวดล็อกทั้งเครื่องบินแล้วก็รถถังได้นะฮะ ก็คือยานพาหนะบนบกแล้วก็เฮลิคอปเตอร์เครื่องบินได้หมดเลยนะฮะ เรือน่าจะล็อกไม่ได้อย่างเดียวนะ โอเค ยิงเลย สี่ลูก โอ้ย อุ้ย เรียบร้อย โดนหลังคา <laughs> โดนหลังคาฮะ โอเค ก็รู้สึกว่า missile ไม่ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เอ่อ ก็อันที่แรงก็จะเป็นปืน ปืนนะครับ ปืน ยี่สิบ มม แล้วก็เป็นลูกระเบิดนะฮะ แล้วก็ missile นะครับ รู้สึกว่า missile ไม่ ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็พอใช้ได้นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ กับ F-18 นะ เดี๋ยวเรามาจบคลิปกันเลยดีกว่านะฮะ โอเค ก็ F-18 นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะทุกคน มี flare กับดีดตัวด้วยนะ ดีดตัวเลยนี่ ก็ประมาณนี้นะ มีทุกลำอยู่แล้ว มีแค่ลำสงครามโลกที่ไม่มีเท่านั้น โอเค สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ กับวิธีทำ F-18 Hornet นะครับ โอเค ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะฮะ บายนะครับทุกคน โอ้ หายไปดี